ดียามมื้อเช้าจ้าพี่น้องจ้า นึ่งข้าวกันจ้าพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้มาข้าว บ่มีผู้กินข้าวพี่น้อง อุ่นข้าวเย็น เต็มติ๊บพุ้น เต็มสู่ติ๊บพุ้นนะ <laughs> อุ่นข้าวเย็นพี่น้อง ขอจกข้าวใส่หวดก่อนจ้า พี่น้อง เต็มหวดหมอกกอก ปิดฝาไว้ให้มันหอม เก็บบักถั่วมาซุบพี่น้อง หาแนวกินเช้า ข้าวก็กำลังขึ้นพอดี นี่ พ่อใหญ่ก็หดสวนอยู่แต่ตี 4 พุ้น ถั่วสดๆ พี่น้อง หวานกรอบจ้า ใส่หม้อไว้แล้วพี่น้อง ใส่ข้าวแล้วยังสิต้ม นี่ งาก็เตรียมไว้แล้ว ดักขั่ว มาใส่ข้าวกันเลยจ้า ต้มบักถั่วกันเลยจ้า ยายก็สิมาใส่เกลือกับปลาแดกเนาะพี่น้อง ใส่ทัพพีหนึ่งก็พอพี่น้อง ตำงากันจ้า เสร็จแล้ว โอ้ โอ้ คว่ำ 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 งาคว่ำเลย เคี่ยมหลาย นี่พี่น้อง หอมหอม ตำถั่วกันเลยจ้า ป่นยายเฮ็ดไว้แล้วนี่ แล้วจะตำถั่วแล้วก็เอาใส่นะพี่น้อง แหลกแล้วมาใส่งากันเลยจ้าพี่น้อง แล้วตามด้วยป่น โอ้ย กล้องบ่โฟกัสเลย ใส่งาแล้วมาใส่ป่นพี่น้อง แล้วก็ยั่วให้มันเข้ากัน โอ้ หอมงา หอมงามากเลย ลืมกดกล้องพี่น้อง ใส่ชูรส ใส่น้ำปลา ใส่ต้นหอม โอ้ย แซ่บแล้วพี่น้อง เว้าจนจบ ลืมกดกล้อง โอ้ย นายเนาะพี่น้องเนาะ เป็นหลายเลย แม่ใหญ่นี่ ตักเสิร์ฟจ้า แซ่บแน่นอน เมนูนี้ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ มาตุ้ยจ้า นี่จ้ะพี่น้อง ตาแซ่บบ่จ้า ยายก็สิลวกผักกะเดา นี่ ลวกผักกะเดากินกับจ้า นี่จ้ะพี่น้อง ผักกะเดาลวกแล้วจ้ะ ผักกะเดายายซื้อมา 20 บาท ผักกะเม็กกับบักแตง บักเขือ บักพริก พี่น้อง ทำเมนูต่อไปจ้า ยายสิปิ้งปลา มาปิ้งปลากันเลยจ้ะพี่น้อง นี่ ปลาเข็งกับปลาสลิดน้อย ปิ้งแบบบ่คั่วเกล็ดเด้อพี่น้อง จั่งแซ่บ มันไม่มีขี้มันดอก ยามนี้บ่มีขี้พี่น้อง ปิ้งทาเกลือเลย ทาเกลือ โอ้ย บ่ตายซะบ่ โอ้ย ดิ้นลง โอ้ กำลังเหลืองพี่น้องจ้า พู้นน่ะ โอ้ย มันคัก สุกแล้วพี่น้องจ้า หอมห่วยห่วย นี่ พร้อมเสิร์ฟจ้า มากินนำกันเด้อจ้าพี่น้องจ้า แซ่บแน่นอน ไปละจ้า สวัสดีจ้า